สวัสดีสมาชิกทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็จะมาสอนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้นะ แอปนี้สมัครเข้ามาเราจะได้รับฟรีนะคะ ห้าสิบ บาท ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ วิธีการสมัครนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วเราก็จะมาเจอหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นให้สมาชิกกดไปที่คำว่าของฉัน จากนั้นนะคะให้กดคำว่าลงทะเบียน ช่องแรกนี้นะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะสองช่องนี้ให้เราตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านแอดขอแนะนำให้ใส่ แปดถึงสิบ ตัวขึ้นไปนะคะ ส่วนช่องนี้ให้นำตัวเลขด้านขวามือนี้นะคะ มาใส่ในช่องนี้นะ เมื่อใส่ข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่าลงทะเบียนได้เลยค่ะ หลังจากที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้สมาชิกนะคะ เข้าสู่ระบบของแอดนะ จากนั้นนะคะ สมัครเข้ามาเราจะได้รับฟรีเลยนะคะ ห้าสิบ บาททุกคนนะ จากนั้นให้สมาชิกกดคำว่าเซ็นชื่อนะคะ เพื่อเช็คอินนั่นเองนะคะ คำว่าลงนามตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เช็คอินเราจะได้วันละ ห้า บาทนะคะ ไปดูในส่วนของการทำงานของแอปนี้นะคะ ไปที่คำว่าบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแผนโครงการนะคะ การลงทุนทำเงินนะคะ ก็คือแผนแผนแรกนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาทนะคะ ระยะเวลานะคะในการทำสัญญาก็อยู่ที่ แปดสิบ วันนะ รายได้ต่อวันเราจะได้อยู่ที่นะคะ ปันผลอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้วันละ สามสิบสาม บาทต่อวันนะคะ ในส่วนของ สามร้อย บาทนะคะ การลงทุน สามร้อย บาทนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลงทุนตรงนี้นะคะ โครงการนี้ก็กดคำว่าลงทุนได้เลยนะคะ สมาชิกสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็แล้วกดคำว่าซื้อนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายได้ของโครงการนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่ารายได้จะคำนวณในวันถัดไปหลังจากที่เราซื้อแล้วนะคะ แล้วก็เงินต้นที่เราลงทุนไป สามร้อย บาทนี้นะคะ จะได้รับคืนนะคะ เมื่อสัญญาครบ แปดสิบ วันนะ แต่แต่ในแต่ละวันน่ะ เราจะมีรายได้ตรงนี้ สามสิบสาม บาททุกวันเลยนะคะ ต่อมานะคะ โครงการนี้นะคะ ราคา หกร้อย บาทนะคะ ราคา หกร้อย บาทนี้เราจะได้รับ ปันผลอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สัญญา แปดสิบ วันเช่นกันนะคะ รายได้ต่อวันเราจะได้วันละ เจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ทุกวันเลยนะคะ จนครบ แปดสิบ วันนะ หลังจาก แปดสิบ วันเราก็จะได้เงิน หกร้อย ที่เราลงทุนนี้คืนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดของโครงการนี้นะคะ ต่อมานะคะ โครงการ หนึ่งพัน บาท ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ รายได้ต่อวันเราจะได้รับปันผลอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สัญญา แปดสิบ วันเช่นกันนะคะ รายได้ต่อวันเราจะได้วันละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ทุกวันเลยนะคะ เป็นระยะเวลา แปดสิบ วันนะคะ พอครบ แปดสิบ วันนี้เงินต้นที่เราลงไปตรงนี้นะคะ จะได้รับคืนนะ รายละเอียดของโครงการนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สมาชิกสามารถที่จะกดอ่านรายละเอียดได้เลยนะ ต่อมานะคะ โครงการนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะ รายได้ต่อวันนะคะ เราจะได้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สัญญา แปดสิบ วันเช่นกัน รายได้ต่อวันเราจะได้วันละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ทุกวันเลยจนครบระยะเวลา แปดสิบ วัน พอครบสัญญาเราจะรับเงินต้นของเราคืนนะคะ ก็คือ สามพัน บาทนะ ถ้าใครสนใจโครงการนี้ก็กดคำว่าลงทุนตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ โครงการนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ เราจะได้รับนะคะ เงินปันผลอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สัญญา แปดสิบ วันเช่นกัน รายได้ต่อวันเราจะได้วันละ แปดร้อย บาทนะคะ ได้ทุกวันเลย หลังครบสัญญา แปดสิบ วัน เราจะได้รับเงินต้นของเราที่เราลงไป ห้าพัน บาทคืนนะคะ รายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ของโครงการนี้ ต่อมานะคะ โครงการนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนี้เราจะได้รับนะคะ รายได้ต่อวันจะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สัญญาโครงการนี้ แปดสิบ วันเช่นกัน รายได้ต่อวันเราจะได้วันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาททุกวันเลยนะคะ จนครบสัญญา แปดสิบ วัน หลังครบ แปดสิบ วันนี้เราจะได้รับเงินต้นของเราคืนนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทคืนนั่นเอง รายละเอียดก็มาดูตรงนี้เลยนะคะ ทางแอปเขาก็ได้ให้รายละเอียดไว้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ โครงการนี้ราคา ห้าหมื่น บาท เราจะได้รับนะคะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้ที่เขาจะปันให้เรานะ สัญญาตรงนี้นะคะ แปดสิบ วันเช่นกันนะคะ แปดสิบ วัน ค่าตอบแทนนะคะ เราจะได้รับเงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครนะคะ ลง ห้าหมื่น บาทนะคะ เราจะรับทุกวันเลย หนึ่งหมื่น บาท จนครบ แปดสิบ วันนะคะ ตรงนี้เป็นรายได้ทั้งหมดที่เราจะได้รับนะคะ ต่อมานะคะ โครงการนี้ราคา หนึ่งแสน บาทนะคะ เราจะได้รับปันผลอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะคะ สัญญา แปดสิบ วันเช่นกันนะคะ รายได้ต่อวันเราจะได้วันละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับการลงทุน หนึ่งแสน บาทนะคะ เมื่อครบ แปดสิบ วัน เมื่อครบสัญญาแล้วเราจะได้รับเงินตรงนี้ เงินต้นของเราคืนนะ รายละเอียดตรงนี้นะคะ ก็เป็นรายได้ทั้งหมดนะ สำหรับสัญญาตรงนี้ใครสนใจนะคะ ก็กดคำว่าลงทุนตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะทำเงินกับแอปนี้นะคะ ฝากและรับเงินปันผลนั่นเองนะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของการเติมเงินนะคะ สมาชิกที่ต้องการเติมเงินเข้ามาเพื่อทำกำไรนะคะ กับแอปนี้ก็ให้เรากดคำว่าซื้อเหรียญตรงนี้เลยนะคะ แอปนี้นะคะ เติมขั้นต่ำนะคะ สามร้อย บาท ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าเงินฝากตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะทางแอปเขาก็จะเด้งหน้าไปที่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ก็ให้เราไปที่แอปธนาคารของเราและเลือกจ่ายโดยการสแกน คิว อาร์ Code นะ ตรงนี้เป็นเวลานับถอยหลังนะคะ พยายามทำธุรกรรมให้อยู่ในเวลาที่กำหนดนะ การสแกนนะคะ สแกนเพียงครั้งเดียว ตรงนี้เป็นยอดที่เราต้องจ่าย หลังจากที่เรานะคะ โอนเงินสำเร็จแล้วก็รอหน้าตรงนี้นะคะ รอหน้านี้ขึ้นว่าสำเร็จก่อนนะคะ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งปิดหน้านี้ไปนะคะ หลังจากที่นะคะ เติมเงินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเลือกซื้อโครงการของเราได้นะคะ ว่าเราสนใจโครงการไหนนะ ถ้าใครสนใจโครงการตัว สามร้อย นี้นะคะ เพื่อรับเงินปันผล สามสิบสาม บาททุกวันเลย จนครบระยะเวลา แปดสิบ วัน ก็กดลงทุนตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็รอที่ทางแอปเขาปันผลให้เราทุกวันทุกวันนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของการถอนนะคะ ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะคะ การถอนฟรีนะคะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ให้เราไปผูกบัญชีธนาคารของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ใส่ชื่อของเรา ชื่อและนามสกุลนะ ตรงนี้เลขบัญชีธนาคาร ตรงนี้ให้เราเลือกว่าบัญชีที่เรารับเงินนะคะ จะใช้ของธนาคารไหนนะคะ ถ้าใช้ของกสิกรเราก็เลือกกสิกรไทยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตตั้งค่าบัญชีก่อนนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดถอนเงินได้เลยนะคะ โดยกดที่คำว่าถอนนะคะ จากนั้นให้ป้อนจำนวนเงินนะคะ ที่เราต้องการถอนนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าไม่จำกัดการถอนนะ เราจะถอนกี่ครั้งก็ได้นะคะ ในแต่ละวันนะคะ ก็กดคำว่าส่งนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่ถอนแล้วนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการประมวลผลนะคะ ของทางแอปนะคะ เราก็รอเงินเข้านะคะ การถอนเงินไม่จำกัดครั้งนะคะ เราจะถอนวันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอเงินเข้าก่อนนะคะ โอเคนะคะ เงินที่แอดถอนนะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็เข้าบัญชีธนาคารของแอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ขึ้นว่าสำเร็จนะคะ ก็คือรอไม่ถึงสามนาทีนะคะ เห็นไหมคะ เงินเข้ามาแล้ว สองพันห้าสิบห้า บาทนะคะ สองพันห้าสิบห้า บาทนี้ไม่หักค่าธรรมเนียมนะคะ ทุกคน แล้วก็ถอนเงินน่ะเข้าไวมากๆนะคะ รอไม่ถึงสองนาทีนะคะ เป็นการถอนอัตโนมัติของทางแอปเขาได้ทำไว้นะคะ ก็คือถ้าถอนเงินแล้วนะคะ เงินจะเข้าอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่แอดรอไม่ถึงสองนาทีนะคะ เงินก็เข้าบัญชีธนาคารของแอดแล้วนะคะ ไปดูในส่วนของการเชิญเพื่อนนะคะ การเชิญเพื่อนให้สมาชิกกดคำว่าทีมนะคะ กดคำว่าทีมนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าลิงก์อ้างอิงของฉันนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นลิงก์คำเชิญของเรานะคะ สมาชิกสามารถที่จะคัดลอกลิงก์คำเชิญของเรานะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆนะคะ เมื่อเพื่อนที่เราแนะนำนะคะทำการเติมเงินเข้ามาเล่นนะคะ เราจะได้รับนะคะ สามสิบ บาทนะคะ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ จะมีอยู่สามระดับนะ คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมาชิกคนไหนที่สนใจอยากจะทำแอปนี้นะคะ สายฟรีเล่นได้ถอนได้นะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวแอดจะปักหมุดให้ไว้นะคะ ส่วนใครมีคำถามนะคะ สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูปคนแล้วก็มีหูฟังตรงนี้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ